สังคังสรลังกาจามิโตยามไปวทางสรณังกาจามิโตตยามไปดามังสรลังกาจามิโยามไปสามคังสรณังกาจามิโตตยามไปปวทางสัณังกาจามิโยามไปดามังสรณังกาจามิโตตยามไปสางครังสัลาังกาจาม ตัมพเทอาตเวสันจะสวัสดานจะสานสเกียบานจตสานสานินามิเสระสางเตสานดามันจะสังขันจานาเลนันมามิอานามกาลานุภาเวนันหันตวาสสเปโอปานตเวอเน จัปปัญจสัมจจตุเวสัติสหัสเกียรติสัตถาสหัสานินามิสิลาสังเตสัตถมัญจะสังขันญาตเลนันนามามิอันนามกัลลานุภาเวนันตวัสสเปอุปทาเวอเนกาอันตาลายาปิเวนัสันตเสสะตุสัมโพเทนว เกวจติสัสสะสหาสานินามิสิลาสาเตสันตามปัญจะสังพันจาตเรนนินามิอานะมกาลานุภาเวนันตวาสสเปอุบาตเวอเนคาอันตรายาปิเวนสันตุอาเสสตอน นิทานะโมบ비 ตาญาลาตาสาลาตานาตยาสสาตุการนโมอมกาเตยตาตาสวัสดิยาสเปนโมกาลาปภาเวนเวกาชันตุปัตวานโมกาลาโนภาเวนสุวันเตหตุสัพพทาณโมกาลาจาเตเจนเวเดเมโอเมเตสวา เวลาเตปาปามาจปานาจาสัญญโมะปปมาโตจากธเมะเสวะธรรมังขละโมมังรันเตจาโสวาจาสตาสมานาดานจาดาสดังกาเลนะธรรมาจากาจเอตธรมังขละโมะธรมะธรรมะบูตร

ภะลาอาตตะตังปะสะทาจาตานิเอตาเนโยกาเนออเนเตญากินายาสุขะตาสะสาวกาเอเตสุเดนาเนมาปาลาเนดามิสังเลตะตังปะเนตงเอเตนะสะเจนะสวาเตออนุ

อาวีรุณเฮจันตาเนปันติเดลายาตายามปเดียบอยดังไปสังเคระดานบันเนตังเอเตนะสันเจนะสวัตโนตุณจะสขาปโลกาสเมมานณสัมภาวะเยอปริมาดังโจรกัจจิริยัญจัสัมปาธัรมาเว ฉันจะลานนิสินโนวาสยามโนวายาวาตาสวิทัตเมโยเอก

สิตาสะตะปะเตโหนนานาบสัลบาโมจิกากาตาเมลากาตาเมปะเลตตาปะเตตมันตุวโมธานิซอหังนโมภะคะวะโตนโมสัตตังนัสัมมาสัมพุทธานังอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทธอเวจาจลานาสัมปันโนสุขโทโล моейій�arlog nanyaa nanyaa numayτο nanyaa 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 halu nanyaa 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 n a n ปัสโกออปานิโกปัจจังเวรทิตาโคเวนโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาเมีจิตปันิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยัติดานจะตาเลิปุลิสายุกา นิอัตตาบริสาบุคขาเอเสมาะวะตตวสาวกสังโฆอาหุนายโยบาหุนายโยตากินายโยอัญชลดอิคารณีโยอนุตาลังบุญญาเกตังโลกัสสาเด

ya kan kan te su dan ta vi ti na chi ta do dan te cha sa tu te cha ya mang ka la ni na la ki ling ka cha pa la ma ti ma ta bu a ta n ta me ta mu se ka do dan te cha sa tu te cha ya mang ka la ta ka ka ti a tàu tàu nằm tang tàu bàn tayo chanam bạc hôn em hàm tàu bàn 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 tàu मा भवतु ते च यमां फलानि सा मति सा च कवाधकेतो वा lỗi kỹ tama nam balea tapua tam banh ya badea bajalito chit awa môn in đô tang teasa mowatu tea chayamang alan an đô banana phu chakam we bội tam bayer ting bội tea la la hết o badea sa vĩ tinh á chit awa môn in đô tang teasa mowatu tea

ตวานิโมขังสุขังกติกามยนาโรสัพันยชยันตโพธิยาโมเลสะกายานนิสังขปัญานีสปริวารานิสปาริวารานิทิคุสังัสาโมชยามาสาธุโนพันติทิคุสังคฆ ปฏิขันหาตูยี่มานีปัตตกาพัตตาัริวาดีสัปปริวาลดีปฏิขันหาติขันหาตหากงังอีธาระตังีาตงายาตุายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ เทวายาธรรมโนโอปัจจิตตวานิโรจันติเอสังโอปัสสโมสุขคสัพเพสัตตามาลนติจามาลิสุจามาริสเลธาเทวะหัมาริสามินาทิเมตัสังสัยโย ตุทินังเปตานังอุปกัปปติอิติตัง n ะฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจะตุสัพเพปุเรนตุสังคาจันโทปรณะโสยะธามะนิโชนตระโสยะทาเิ

สุโมหัวตัวจะสุเยนทั้งพามาจาริสุปทานคินังกายกรรมมังวาจากรรมมังปะทางปะทางคินังมโนกรรมมังปะเนคิดเตปะทางคินาปะทาคิดนิการตะวันนรพันตาเคปะทาคิน